อย่าสิลืมอีสานถิ่นฐานเกิด อย่าเตลิดเลิศหลงเจ้าคนหาญ มองข้างหน้าเฮืองหุ่งรุ่งตะการ อย่าวิจารณ์ว่าอีสานบ่มีดี มาเด้อพี่น้อง มาฟังนิยายเรื่องใหม่นำกัน ผู้เจ้าสิได้พ้อกับวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา ประเพณี วัฒนธรรม ความอบอุ่นที่คนอีสานมีให้กัน ในเรื่อง อ้ายมันลูกทุ่ง
ตอนที่18ฝ้ายผูกแขน
มีฝ้ายผูกแขนบ่ล่ะเอามาผูกแขนเพิ่นแน่ มาเป็นลูกเป็นหลานก็ผูกแขนเอาสันตัว ในกระตาหมากเจ้ามีฝ้ายบ่ยาย
มีฝ้ายผูกแขนไหมเอามาผูกแขนรับเอาคุณเขาหน่อยมาเป็นลูกเป็นหลานก็ต้องผูกแขนรับเอาสิในตะกร้าหมากยายมีฝ้ายไหม ป้าอีกคนเอ่ยขึ้นคุณยายจึงก้มลงดูตะกร้าหมากที่ห้อยศอกมาด้วย
ฮ้วย มีอยู่ตัวล่ะ นี่เด้ เต็มกะต่ายายอยู่
มีอยู่นะนี่ไงเต็มหูตะกร้ายายเลยพายุยืนมองงงๆคุณยายเดินไปวางตะกร้าหมากลงที่แคร่แล้วมาจูงพายุไปนั่ง
นั่งลงนั่งลงลูก แม่สิผูกแขนให้
พายุมองคุณยายที่หันไปแกะเส้นด้ายสีขาวมัดเท่า2 นิ้วออกมาจากหูตะกร้าแล้วแบ่งเป็นเส้นเล็กๆแจกจ่ายให้กับคนรอบข้างจากนั้นทุกคนก็ห้อมล้อมเขาแขนข้างขวาของพายุถูกจับให้ยื่นออกไปด้านหน้ามีคนหนึ่งแตะมือรองบริเวณเหนือข้อมือเขาจากนั้นคุณยายก็เริ่มผูกฝ้ายสีขาวเส้นเล็กบนข้อมือเขาเป็นคนแรก
หายกวดนี้หายกวดนี้ ดีกวดเขา ดีกวดเขา
คำผูกแขนประมาณว่ากวาดเอาสิ่งไม่ดีออกไปกวาดเอาสิ่งดีๆเข้ามาคำผูกแขนถูกเอ่ยออกมาพร้อมกับคำอวยพรที่พายุพอฟังออกเป็นบางคำเช่นคำว่าแข็งแรงมีความสุข
ให้เจ้ามาเป็นลูกเป็นหลานบ้านเฮา มีแต่แนวดีๆ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเด้อ
ให้คุณมาเป็นลูกเป็นหลานบ้านเรามีแต่สิ่งดีๆอย่าได้มีความเจ็บไข้ได้ป่วยหลายต่อหลายคนที่ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาผูกแขนให้และอวยพรจนตอนนี้ข้อมือของพายุเต็มไปด้วยฝ้ายสีขาว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พายุเอ่ยคำนี้ออกมานับครั้งไม่ถ้วนในใจของเขาตอนนี้เต็มอิ่มไปด้วยความสุขและซาบซึ้ง ที่เห็นชาวบ้านให้การต้อนรับตนดีขนาดนี้
น้องคลามจำพี่ได้ไหมจ๊ะ พี่ชื่อทอง
มีหนุ่มหน้าขาวผมทองเข้ามาถามคนถูกทักมองคนตรงหน้า ที่แต่งกายด้วยชุดกางเกงยีนขาม้าและเสื้อคอปกสีแดงดึงปกเสื้อตั้งขึ้นเหน็บชายเสื้อเข้าในกางเกงผมยาวรากไซข้างบนเสร็จด้วยเจลแต่งผมจนเป็นทรงหนามแข็งตั้งชี้โดเดพายุจำไม่ได้จึงทำหน้างง
พี่ช่วยดึงน้องคลามขึ้นมาบนรถตอนที่น้องคลามถูกพวกแก๊งทวงหนี้ไล่ตามไงจ๊ะ
ตอนนั้นเหตุการณ์ค่อนข้างชุลมุน พายุจำไม่ได้จริงๆแต่ก็ยอมพยักหน้ารับ
อ๋อครับ ขอบคุณนะครับ
เมื่อรู้ว่าเขาคือคนที่ช่วยตนไว้ พายุก็ไม่ลืมเอ่ยขอบคุณแอบนึกขอโทษพี่หยินพี่หยางอยู่ในใจที่กลายเป็นแก๊งทวงหนี้ไปซะได้
โถ บักทอง มึงคือแต่งโตหรอแท้ป๊าด เบิ่งทรงผมพุ่นนะว่าแม่นน้ำแทง
โถไอ้ทอง เอ็งแต่งตัวหล่อจังป๊าดดูทรงผมสิอย่างกับทรงหนามแท่งจุจุจุ ป้าคนหนึ่งเห็นการแต่งตัวของเขาก็เข้ามาทัก ทองรีบหันไปโม้ยกใหญ่
ก็บ่ว่าละเนาะขนมันรอใส่หยังก็รอครับป้าบดตัวผมนี่หลายพันอยู่เด้ส่งยีนนี่ของแรงเลยเสื้อนี่ก็ของรีไวเกิบโบกับคอนเวิร์ตกาดาวของแท้พุ่นเด้
แน่นอนอยู่แล้วคนมันหล่อใส่อะไรก็หล่อครับป้า หมดตัวผมนี่หลายพันอยู่นะ กางเกงยีนนี่ของแรงเลอร์เสื้อนี่ก็ของรีวายรองเท้าผ้าใบก็คอนเวิร์สตราดาวของแท้เชียวนะ พายุยิ้มขำมองเขาแล้วพยักหน้าว่าเข้าท่าดี คุณป้าท่านนั้นก็ยังชมไม่หยุด
บุ้ยโกปานหานเลยเนาะผู้บ่าวกรุงเทพนี่
คนถูกชมยกมือขึ้นปาดทรงผมทำท่าเก๊ก
รอป่านนี่คนเป็นทหารแถวนี้สิมักข่อยบ่เจ้าว่า
หล่อขนาดนี้ป้าว่าคนน่ารักแถวนี้จะชอบผมไหมพูดจบก็หันมามองพายุตาหวานฉ่ำอีกคนกำลังเลิกคิ้วงงๆ ก็พอดีกับเห็นเวหาขับจักรยานยนต์กลับมาโดยมีเต้ยซ้อนท้ายมาด้วย พายุไม่สนใจแล้วว่าพี่ทองพูดว่าอะไร ทันทีที่เห็นเวหาร่างเพรียวก็ยิ้มร่าปรี่เข้าไปหาทันที
พี่เวหา
เวหาจอดรถแล้วมองคนที่มีฝ้ายผูกข้อมือกับมองชาวบ้านที่มารวมตัวกันก็พอรู้ว่าพ่อคงแจ้งเรื่องให้ทุกคนรับทราบแล้วคำที่เรียกว่าพี่เวหากับรอยยิ้มสดใสนั้น ทำเวหารู้สึกบอกไม่ถูกเหมือนกับว่าคนตรงหน้าได้ก้าวข้ามเส้นของคนแปลกหน้ามาเป็นคนรู้จักมักคุ้น ทั้งที่เพิ่งจะรู้จักกัน
หายดีแล้วเหรอ
คนร่างสูงก้าวลงจากรถแล้วเอ่ยถาม ได้ยินคำถามเจ้าของรอยยิ้มกว้างก็รีบพยักหน้ารับทันที
หายแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับที่ดูแลผม
เวหาทำเพียงพยักหน้ารับกำลังจะเดินเลยไปยังบ้านหลังข้างๆซึ่งก็คือบ้านของเต้ยเพื่อนำปลาที่ได้มาไปให้น้าไหมทำกับข้าวแต่ก็ต้องชะงักเมื่อเห็นคนแปลกหน้าสองคนสภาพดูไม่ดีเท่าไหร่ใช้รองเท้ารองนั่งกับพื้นอยู่ที่ใต้ต้นก้ามปูหน้าบ้านคนร่างสูงหันไปถามผู้ใหญ่ขุนทันที
พ่อ ใครน่ะ
คนสติไม่ค่อยดี มาจากไหนก็ไม่รู้ ชื่อคำกับผาน มาขอข้าวกิน น้าไหมให้กินย่างเนื้อแดดเดียว กับน้ำพริกรองท้องแล้ว
อ๋อ ครับ
เวหาพยักหน้ารับแล้วเดินเอาปลาไปให้น้าไหมโดยไม่ได้ใส่ใจอะไรอีกเช่นเดียวกับเต้ยที่หันไปมองตามแล้วก็หันมาพูดกับคนน่ารักของตัวเอง
น้องครามของพี่เต้ยโอ้ฝ้ายผูกแขนเต็มเลย แม่พี่มาผูกให้หรือยังครับ
เพราะเมื่อเช้าพายุยังไม่ตื่นเขาจึงไปนาก่อน เห็นว่าอีกฝ่ายไม่สบายก็ได้แต่ถามกับผู้ใหญ่ขุน เพราะเวหาเองก็ตื่นสายกว่าปกติเหตุเพราะกว่าจะได้นอนก็ปาไปเกือบเช้าไปเจอกันที่นาเวหาจึงเล่าให้ฟังว่าตั้งชื่อให้คนน่ารักของตนแล้ว
น้าไหมมาผูกให้แล้วครับ
พายุบอกเต้ยก็ยิ้มกว้างแล้วว่า
ถ้างั้นก็แปลว่ารับเป็นลูกสะใภ้แล้วสิ
พายุอ้าปากหวอไม่คิดว่าพี่เต้ยจะมามุกนี้ดีที่ผู้ใหญ่ขุนเดินมาหยุดอยู่ข้างหลัง
เอ็งหยุดเลยนะไอ้เต้ย ลูกสะใภ้อะไรของเองวะ
เสียงเข้มเอ่ยขัดทันทีเต้ยทำหน้าอยากตายลงตรงนั้นเพราะเวลาที่เขาจีบพายุพ่อผู้ใหญ่ก็มักจะมาขัดตลอด
เฮ้ย กลับบ้านดีกว่า
เต้ยทำหน้าเซ็งเดินกลับบ้านให้พายุหัวเราะคิกคักก่อนจะหันมาทางผู้ใหญ่
เมื่อกี้เห็นพี่เวหาสะพายอะไรมาครับ มันเป็นไม้ไผ่สานแบบเนี้ย
พายุบอกแล้วทำมือเป็นลักษณะของสิ่งที่เห็น ผู้ใหญ่ขุนจึงอธิบายให้ฟัง
อ๋อ เขาเรียกว่าข้อง เอาไว้ใส่ปลาใส่กบ น่าจะได้ปลามาละมั้ง เอาไปให้น้าไหมทำกับข้าว เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวบ้านน้าไหมกัน
พายุพยักหน้าเข้าใจ แล้วทวนชื่อของเจ้าสิ่งนั้นเบาๆ
ข้อง งั้นผมขอตามไปดูได้ไหมครับ
จริงๆคืออยากตามเวหาไปนั่นแหละ พอผู้ใหญ่อนุญาตก็วิ่งแจ้นไปบ้านน้าไหมทันที
โห ปลาตัวใหญ่ใหญ่
ปลาช่อนตัวขนาดเท่าแขนถูกเทออกจากข้องใส่ในคู่ถังหลายตัวพายุมองมันแล้วหันมามองคนที่ได้ปลามาตาโตแต่เวหาก็ยังมองเลยไปแล้วพูดกับน้าไหมต่อ
น้าไหมทำเลยนะครับ ผมขอกลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
คนไม่ได้รับความสนใจมุ่ยหน้าพอน้าไหมตอบรับเวหาก็เดินกลับบ้านของตัวเอง
เอาไปซะแล้ว เออคุณ รอผมด้วย
พายุรีบวิ่งตามไปกลับมาถึงบ้านชาวบ้านก็ทยอยกลับกันไปหมดแล้ว
คุณวันหลังพาผมไปนาด้วยสิ ผมอยากไปหาปลา คุณสอนผมหาปลาด้วยได้ไหม
ผู้ใหญ่ขุนเห็นอย่างนั้นก็หัวเราะได้แต่หวังว่าพายุจะทำให้เวหากลับมาเป็นคนเดิมที่หลุดออกจากความทุกข์ได้ในสักวัน
นะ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 ผมไปด้วยนะ
คนอยากไปอ้อนไม่หยุด เขาเดินขึ้นบ้านก็วิ่งขึ้นบันไดตามไป เห็นเขาถอดเสื้อผ้า นุ่งแค่ผ้าขาวม้าเพื่อไปอาบน้ำก็ยืนมองกล้ามล่ำๆนั้นตาโต
ผมจะไปอาบน้ำ ไม่ต้องตามมา
คนกำลังจะตามไปอีกหยุดกึกตรงทางลงบันได เห็นร่างสูงหันหลังให้แล้วลงจากบ้านก็วิ่งมาจับราวระเบียงส่อง แต่เวหาเดินลอดใต้ถุนบ้านไปยังห้องน้ำแล้ว
เสื้อผ้าอยู่ในตู้ ฝั่งนี้เป็นของคุณ ฝั่งนี้เป็นของผม ใส่แล้วก็ซักทำความสะอาด ซักเป็นไหม
อาบน้ำเสร็จเวหาก็เข้ามายืนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าในห้องนอน มีเสื้อผ้าของเขาบางส่วนอยู่ที่นี่ และด้วยช่วงนี้มีงานให้ต้องกลับบ้าน แทนที่จะได้ปลีกวิเวกอยู่คนเดียวที่เถียงนา เวหาก็จำเป็นจะต้องเข้ามาใช้ห้องนอนที่ยกให้คนอื่นอย่างตู้เสื้อผ้าที่ต้องใช้ร่วมกันส่วนเวลานอนเขาไปปูฟูกกลางมุ้งนอนตรงระเบียงตื่นแล้วก็พับเก็บให้เรียบร้อย พายุยืนอยู่ข้างหลังของแผ่นหลังกว้างที่พาเข้ามาในห้องแล้วเปิดตู้ให้ดูมีเสื้อผ้าโทนสีน้ำเงิน ที่พอจะรู้ว่าเป็นผ้าทอแขวนอยู่ฝั่งที่เวหาบอกว่าเป็นของเขาหลายชุดเวหาถามเสร็จก็หันมามองทำให้ได้เห็นคนไม่เคยซักผ้าส่ายหน้ารัว
เอาไว้เดี๋ยวผมสอน ตอนนี้ไปช่วยน้าไหมเตรียมกับข้าวกันก่อน ผมหิวแล้ว
บอกเสร็จสรรพก็เดินนำออกจากห้อง ให้พายุรีบวิ่งตามมาที่บ้านน้าไหม ครัวบ้านน้าไหมอยู่ชั้นบนแยกเป็นสัดส่วนเพราะเป็นบ้านยกใต้ถุนสูง ข้างล่างเปิดโล่งตั้งแคร่สำหรับนั่งเล่น และมีมุมที่ตั้งหูกทอผ้าของคุณยายหรือยายสีแม่น้าไหม ข้างบ้านเป็นโรงสีข้าว ที่เต้ยเพิ่งก่อตั้งขึ้นหลังกลับมาจากกรุงเทพ เพื่อเป็นรายได้เสริมของครอบครัว โดยเต้ยกับคุณตาหรือพ่อใหญ่บุญมีช่วยกันดูแลกิจการเล็กๆนี้ หลังกลับจากนาเต้ยก็ไปทำงานที่โรงสี เตรียมรำเตรียมแกลบที่ชาวบ้านมาสั่งซื้อไว้ขึ้นรถซาเล้งพ่วงข้าง ทานข้าวเช้าเสร็จจะได้เอาไปส่ง
น้าแกงปลาข่อกับตำแจ่วบอง
น้าไหมบอกตอนที่เวหากับพายุเดินเข้าไปในครัว แกงปลาช่อนถูกตักใส่ถ้วยตราไก่ใบใหญ่2 ใบ แล้วจัดใส่สำรับ ตามด้วยถ้วยแจ่วบอง เวหายกสำรับ พายุหิ้วกระติบข้าวลงมาที่แคร่ใต้ถุนบ้าน ซึ่งเป็นสถานที่สำหรับนั่งล้อมวงรับประทานอาหารร่วมกันในตอนเช้าของทุกๆวัน